นี่คันอีกคันหนึ่งโอ้โหที่ร้านนี่ ต่อสายตรงนั้นเลย
isuzu กุญแจหายนะครับ เราลองมาเทคกัน
ไม่ว่ามอเตอร์ไซค์รถใหญ่หายหมด
เอามาไข เอาน้ำมันก่อน ใช้ได้นะครับ
กุญแจล็อกไว้ด้วย
ไขประตูครับ
หายทั้งรถไปเลย เลยมันหายเพราะกุญแจ
ไขได้ปกติ isuzu กุญแจหายนะครับ เช็คระบบ ประตูฝั่งขวา ได้นะครับ สตาร์ทครับ ปึ๊บ ปึ๊บรุ่นปื๊ดครับ อ่าสตาร์ทติดเรียบร้อยครับ กุญแจหายติดต่อได้เลยนะครับรอแป๊บเดียวครับ ศูนย์แปดเก้า สี่ศูนย์สี่ ห้าแปดแปดศูนย์ขอบคุณครับ